มนโบนุ่นไหมเกตโบนุ่น
อ๋อ โอ้
สวัสดีพี่น้องปองปองกับน้องปองปายนะคะ
ซุปเปอร์กันข้าวโพดเลี้ยงอะไร
อันนี้ปิดวงจังเอาเด้อ
เอาหลังเวทีก่อนซ้อมเฮา
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งพระเอกถามเส้นฮอตปิดวงเด้อ
เอากับปิดวงแหมบ่ท่านออกวงบ่มีเงินให้นี่นี่
ขายขายถุงเท่าไหร่ก่อนนั่น
ถุงละเศร้าจ้า
ถุงละเศร้า
ยี่สิบบาทได้บ่
ยี่สิบบาทก็ได้ค่ะไฮเบิร์ดค่ะ
ถุงละสร้างยี่สิบบาท
โอ
ลดอี้กแน่เอาเอาลดอีกจังหน่อยก็ได้
ยจะมาเงิดเถอะ
บรถขันจะไปหายผู้อื่นเพราะอันมาเอานี่
โอ้ย
ยี่สิบบาทแล้วเด้อซอยอายด้วย
เส้นได้บ่เส้นได้บ่
เส้นไหนบ่น่ะเห็นบ่ถ้าพี่พ่อก็ยังถามเส้น
ยี่สิบยี่ยี่สิบบาทเขาเขียวตี
เออ
เออ
อันโอ้ยเขาเขียวไปอันนี้ปันอันข้าวโพดเงินใส่อีกละ
เออ
เส้นเด้อเอาอีหลีปิดวงจังเอาบอกกันเป็นกันเด้อ
ซุปเปอร์ ข้าวโพดหวาน
ก็บวนเงินใส่
ปิดวงจังเอาเด้อ
โอ้ยอยากว่า
ไอ้วัดวันที่เก่าฝากเก็บมาไล่ให้ไอ้เข็มนั่นเป็นด้วยจ้า
แม่จ้า
ได้ครับ
หมอลำจะถือยากเพื่อไปให้ชุบกันมันสร้างก็ต่าง
สบู่สั่งให้แล้วครับยังไม่มาเลย เดี๋ยวชิมเบิ่งมาแล้วสิเสียบสมคำ
ขอบคุณค่ะ
คำตาคำลือบ่พี่น้อง ป๊าป๊า
โอ้ยป๊าป๊าพะนะ
เส้นอีหลีได้นี่
เอาอีหลีได้บ่มีเงินหน่อย ไม่ให้โอนให้บ่ได้บัญชีมายี่สิบบาท
ให้โอนโอนว่ายี่สิบบาท
เก้าบาทโอนเด้อ
อันไหน
นางเรียกแบบบอก
เออ
หาเงินเหรียญก่อนพี่น้อง
ยี่สิบบาทเอาไปในบัญชีมายี่สิบบาท
ได้ได้จ้าได้
เอาอีหลีน่ะให้โอนอีหลีน่ะ โพดพ่อบอกม่อบอกแตงเขา
ฮ้อนฮ้อนจะเอามาฮ้อนฮ้อนนะจ๊ะเหรียญเก่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเหรียญแป๊บนึงกัน
ยี่สิบแปดบาทได้บ่
ได้ค่ะ
โอ้สิว่าโดนต่อพี่น้องพี่สิว่าโดนต่อสิบแปดบาทได้บ่พะนะ
อ่ะ สิบแปดบาทห้าสิบ
โอ้ยบ่เอาหาทิพต่างให้ที่แปดรวด
เอาเดี๋ยวหาให้ก่อนข้าวหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
นั่นสิบเก้าแล้วนั่นสิบเก้าห้าสิบแล้ว
หามันครบจะลงมา
โอ้
สิไฟใส่
จะไปเครื่องหัน
นี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ สิบแปดบาทห้าสิบแล้วสิบเก้าบาทห้าสิบแล้วจะมาเงินแต่บาทนี่
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดเจ็ด
อันนี้ละ
มีเงินหน่อยบ่
นี่ละพี่น้องเพิ่นว่าอยากอันเพิ่นว่าอยากแบ่งอันเพิ่นว่าอยากแบ่งใหญ่ให้ได้หาเหรียญให้
อันนี้พระเอกละเบิกเหมาไว้แล้วนะจ้าให้นางดนตรีจ้า
โอ้
ดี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 โปรเมอร์
โอ้ ว้าว
อันนั้นต้องไปหาปากก่อนก็ว่าให้
สุดยอดเลยเมาหมดแล้วพี่น้องถือเมาหมดแล้ว
ไม่ติดศูนย์
หักเนาะ
ซอละนี้ซอละ เนี่ยมาทางนี้คือพ่อแถม
เอาเขาเหมาไหม
โอ้ย
มันซื้อเงี้ยจะบาทให้เหรียญแล้วให้หน้าภาษาอีกซึ่งจะมาขอแถมด้วย
ติดศูนย์หรอบ่
แถมถุงมันนั่นเอง
โอ้ย
แถมถุง
แม่เขาติดศูนย์หรอบ่พี่น้อง
แถมแถมถุงมาใส่ขยะวะคะ
โอ้
ไปแล้วเพื่อนเอาขึ้นไปให้นักดนตรีละบาทนี่
แซ่บว่าตองวัว
เพื่อน
แต่สมเงินเส้นกับพ่อแห้งแล้วยังกินมะไข่ข้าวโพดเงินเส้นให้โมอีกอยู่
ส่งเงินเส้นในเงินไปก่อน
บ่
เอียงก่อนเอียงก่อน
สมเงินเส้น
สมเงินเส้น
ห่อละสิบบาท
สมหยังหัน
สมหมู
สมหมู
สมไดเอทกินแล้วฉี่แตก
ก็ว่าว่าเราไปปวดในตู้เย็นกูกูว่ามันเป็นของขายแล้วกูก็มากิน
เออ
กูได้เอาสุ่มกูไปกินหน่อย <laughs> ซ้ำกูได้ไปแก้สุ่มไปกินเขาจะไปอยู่เอามาบอกของขายแล้วสู
ป๊าป๊ามากินข้าวโพด
แก้มทอดไข่
เพื่อนนะเพื่อนเอิ้นกันพี่น้องเพื่อนเอิ้นกันว่ากินข้าวโพดเพื่อนนะ
ป๊าป๊า เอว
บ่ได้ยินดอก
ป๊า
โลกส่วนตัวสูงพุ่นน่ะพุ่น
ป๊าป๊าครั้งที่หนึ่ง
อืม
ป๊าป๊า เฮ้ย แม่ติซูนเหรอบอกปะเนี่ย อาแดกดากป๊าป๊า โอ้ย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  ไกลแล้วไกลแล้ว โอ้ยเหลืออีกนิดเดียวเหลืออีกนิดเดียว
จ้า
มันเป็นยังกว่านี่เอิญพดเดี๋ยวนี้หูดำตำใหม่แท้เดี๋ยวนี้
แล้วนี่จ้า
มากินข้าวโพด
มามีกินโลดมามีอิ่มปากกากันดีใจแล้วจ้า
ปวดพ่อเนาะอ้า อันอันนี้ผู้ใดอันอันนี้อันนี้ป้าป้าบ่ดิ
นี่ป้าป้าครับ
อันนี้ป้าป้า
สวัสดีครับ
อันนี้ป้าป้าอันนี้อันนี้ยังอี
นี่มามี
อันนี้มีมี
ครับ
ป้า บัดนี้ป้าป้ากับมีมีทำไมทำไมเวลาแสดงถึงทำกันรุนแรงจังเลยอะถามก่อน
เออป๊าป๊าทั้งเหยียบทั้งทางลง ไม่มีคิวที่แบบว่าเออ acting ไม่มีเลยป๊าป๊ายอกทางลงแบบ
เออ
เก็บคิงเลยนะ
ยันอย่างเดียวใช่ไหม
ยันอย่างเดียวเลยบีบ
ยันอย่างเดียว
บีบคอได้เป็นบีบโอ้โห
เออหน้าเวทีเนี่ยขันตั้งรักท่านกับท่านเด้อขันว่าท่านนี่หัวเขาแตก
แต่ว่า แต่พอถือภาษากันที่พอได้มันได้อารมณ์ดีไอ้เราก็จะรู้สึกแบบไปด้วย
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะว่าหน้าเวทีเอ่อเขาเขาจะทำเรารุนแรงขนาดไหนแล้วก็แล้วก็เต็มใจใช่เพราะเพราะเขาเป็นเขาจะเป็นป๊า
ใช่ใช่ใช่ หน้าเวทีให้เป็นของเขาแต่ลงมาน่ะเจอกัน
เรา ว้า มาแน่สิมาฟังหน้าเวทีเนี่ยฉันให้โอกาสเธอนะมาป๊าป๊า
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ถ้าเรามาข้างล่างฉัน
เจอกันเป็นที่ของฉันแล้ว
โอ้ ว้าวว้าวว้าว
กลับ กลับลงมาไปเจอกันที่ห้องเลย
ปาดเอาปานนั้นเลยติ
ปานนั่นเลย
จะมาขึ้นยากน้ำเสนาบาทนี่
คูณสองไปเลย
ขึ้นยากน้ำเข็มมาลาดเสนาบาทนี่
เจอกันแน่
อันนี้พี่น้องเรื่องนี้นั่งนั่งเป็นเขมมาลาดเด้วันเขมิกาเด้เพราะว่า เรื่องนี้เขาเป็นแบบเอ่อร้ายเข้มสุดๆนะคะจะเป็นเขมิกาไม่ได้อ่าเรื่องนี้นักเป็นเขมิกาพี่น้องเอ้ยเรื่องนี้นักเป็นเขมราช <laughs> เดี๋ยวมันลืม แต่เรื่องนี้อ่า มีมีต้องยอมเขาเพราะว่าเออเพราะว่าเขาเข้มมาก
มาแล้วอันนั้นไปให้ป๊าป๊า
นะคะ
ฝากเขาสื่อพี่น้อง
อืม
กินบ่
กินกิน
ยังล่ะ แนวนี่ล่ะ เฮามันหน้าตาดี มีแต่คนอิจฉากันแน่นี่ล่ะ
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
ยังล่ะ
เพราะว่านายเจ้าคือทางขยะเขาเลยโยนมาใส่
โว้ย หาแดกดากมึงเอ้ย
อียังอีกบาทนี่อียังอีกบาทนี่
พอพญาอยู่ทางไหนพอพญา
เอียงมามาสร้างหยุดกลางขั้นเลยนะ
หยุดหอดอียังหยุดนอนอียังจะมาเงิดแถบาท
ขออนุญาตครับขออนุญาตนุ่มโจนะ
ให้ไปยังก็หยุดกันตึกเลยนะ
ขออนุญาตขออนุญาตอาจารย์สุขุมผู้ดูแล
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ขออนุญาตอาจารย์นักดนตรีทุกท่าน พอดี มีข่าวดีมาบอกครับ
ไม่ยังไม่ยัง
เจ้าเมืองทางเมืองหมู่สิบสี่เพิ่นมีเครื่องราชมาถวายเพคะ
ไหนพอพญา เอินพอพญามาด่วน
อะ
อ้าวมาแล้วครับ ถวายบังคมพอพญา
อีกแล้ว
เอา ลูกไฟปุกลุก
ไปขอเบิ่งกันหนูเพิ่นเอาหยังมาถวายขอเบิ่งขอเบิ่งแนวถวายเนี่ยจ้าขอเบิ่งแนวถวายเนี่ย
ไหนเราเนี่ย
เครื่องราชเพคะ
ป้า
ค่ะนี่ค่ะเครื่องราชค่ะ
โอ้
ด
เลี้ยวขี่ลาดเลยตัวนี้
พอดี
พ่อพญาทราบป่วยเลยมันว่านี่
พอดีเมื่อนี้นะครับ
ป้าดอีปูกับมีพี่น้องอีปู
ผู้ใหญ่บ้าน นำอาหารชนิดพิเศษมาถวายพอพญาอีกมือหนึ่ง
อุ้ยตำมะขามน้อย
เป็นข้าวที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ปลาบักขามหน่อยปลาแดง
ก็คือ ตำบักขามน้อยใส่ปลาแดกกับอีปูดอง
โอ้
เออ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 
จะไปลีลาเลยเถอะโอ้ย
เออ
ควนมาควน ควนมาควนเอาแต่สิดังไฟอุด
เออ
เนี่ยไม่เข้าเด็กไม่เข้ามาถา
เพคะ
แบ่งมาทางนักดนตรีนะ
มหา
ปาดนุ่มโจ
ครับผม ขออนุญาตหาที่อาจารย์
นุ่มโจห้ามมูลุยกัน
ผมบอกเขาได้ยังตรงตรงฉากไม่ดีโอเคครับไปยัง
ยกฉากมาดีเอา
ปาด
เออเออแล้วก็หางเชียงไปบ้านเลยบัดนี้เพราะว่าครูจะใช้เวทีต่อครับ
โอ้
พี่น้องคะปอบลงค่ะ
ก็ต้องยาก เพราะว่า
ปาดเป็นตะยานครับ
ใส่สมุนไพรหลายอย่างแล้ว ลดการของน้ำร่วมอาหาร
อย่าสดคำใหญ่หลายโอ้อยากอยากอยากน้ำโอ้อยากน้ำ
สะอาดปลอดภัย กินแล้วครับ
กินแล้วจับบัตรคิวของน้ำ
แม่ผู้สั่งมา
ไหนไหนไหน
เอาแม่อาจารย์แม่อาจารย์นักดนตรีมา
ศิวดลหันมา โอ้อยากน้ำเด้พี่น้องแม่เอ้ย
ปลาแดกประมาณสองปีแล้วนะครับที่เห็นเอามาใส่นี่แล้วก็อีปูดองคัดสรรชนิดพิเศษ
สุดยอดสุดยอดเลย
มาใส่ บักขามนี่ไม่ได้ใส่ข้นขืนนะครับ ใส่ข้นควายเอา
อีปูนี่เลือกตัวที่มันสะอาดขึ้นเลือกตัวที่มันใส่ถุงเท้ามาทุกตัวเลย
แมนครับ
นี่ปูมันสะอาดนี่ปูนี่สะอาด
ขี่เล็กคนนี้
มีหอดใส่ถุงเท้ามาวันนี้ปูพี่น้องเอ้ยอยากน้ำอยากน้ำ
บอกว่าอื่นต้องถามคนว่าเสียบบ่พอพญา บ่ได้ว่าตำแล้ว ย่องครับ ที่ผ่านมาคือย่องกินแค่ตำเมียงเนี่ย
อย่าลืมว่าเขาท้องว่างเลยนะคำใหญ่หลายท้องว่างท้อง้ว่าง
โอ พอพญาว่าพานแล้วโอเคครับมือรักจะตำให้กินไหม่
อาที่โทษ
อันนี้ตอน
บอล
มัน
หน่อยๆ
บอล
กินมาท่านได้มัน
แล้วพี่น้อง
ผมก็ได้
กินท่านได้บ่กล้ามาท่านกล้าสิว่า
ขนาดที่การไม่ไม่สิบมือเนี่ยวันนี้
ลาน้อย ลาน้อยฟ้าคือกินข้ามใหญ่เถอะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาห่วงจมูกเจ้าของเลยเนาะ
เอาขาล่างก็กินบอกขาล่าง
อันนี้ตอนปลาแดก
มาเลย ปลา
ปลาแดกเน้น
มาห่วงดังเลยเนาะมาห่วงดังเลยเนาะฟ้าพี่น้อง
ปลาแดกผู้ซอยสวนหน้าอย่างดีครับ
พี่น้องเอ้ย
ผู้ซอยไอ้พยาบาลเนี่ยไปขอน้ำเหล้าเมื่อกี้
โอ้โหโห
ได้ประมาณ
ไปวัด
เจ็ดตัวเลยละ
อย่ามาสั่นว่าเสียเอามากินในคำหนึ่ง
ฟ้าที่ตัวอยากเด้ออยาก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 
สุดเลยครับสุดเลย
แสดงท้าทายตะกิบกันยืด
เอาแดนเซอร์เดินขึ้นเวทีเลยครับแดนเซอร์ครับ ไปยังดนตรีพักได้เจอกันรอบค่ำ
พี่น้องมึงเนี่ยข้าวเดี๋ยวบึมลง
เจอกันหนึ่งทุ่มครับหนึ่งทุ่มเจอกัน
บึมลงมาเดี๋ยวปันว่าปอบลงอรดมึงเนี่ย
เจ้ามือเขาพาเลย ที่ห้อง
กินคักกินแน่สิว่าโดนในคำใหญ่คัก
มือรุ่นเยอะ ก็จำมันต้อง
เจ้าพี่เพคะ คือกินคำใหญ่เถอะเพคะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่ด้วยไปต่อเอาไป
ปาทีโท
แต่ว่างานของงาน
ลาหน่อยห่วงห่วงดังเลยเนาะลาหน่อยเนาะห่วงดังเลยเนาะ
พยายามเด้อ บัตรคิวบัตรคิว
พวกเขาดอกเพราะว่ามัน
ปาอะปาโอ้ยอยาก
มันสะอาด ก็ขามยังเป็นหน่วยหน่วยอยู่เด้อ
มาแต่เฮ็ดแต่แนวยั่วๆนี่ล่ะสองเที่ยเลยเด้อ
พร ภิรดีควรจะ น้ำลายไหลเนี่ย
โอ้ย
มาเบิดอีเดียโอ้ยบักแซ่บเนี่ย
น้ำลายแตกน้ำให้ซิมจะค้ำได้ไหมนี่
แต่ผู้ตำก็ยังว่าแซ่บเนาะ
ทำไหม
ซิมจะค้ำได้บ่อยากให้โอ้ยอยากให้
บ่เคยตำ กินกับเขาไหม
กระปูหน่อย
หนึ่งทุ่ม
อย่างโง่บ่อิ่ม
หนึ่งทุ่มเลยอย่างหนึ่งทุ่มแล้ว
แวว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 
เพราะว่าสีเศร้า ว่าสีเศร้ามันเศร้าอะไรไหม
ปาด
ไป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 
อย่าลืมว่าเขาท้องว่างเดี๋ยวจะกินข้าวใหญ่คักหลาย โอ้ ท้องว่างท้องว่าง
ว่าสีเศร้าเศร้าอะไรไหม
นมโจกินข้าวห้องท้องไปมื้อนี่
วันนี้คือว่าถือลุงไปไหนวะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยไทเฮียนนี่มักบักสมเบิดเด้อ
อัดจงขาดได้หมดล่างเลย
ผู้ใหญ่บ้านเราหูเราหูเราหูจักนิสัยนะว่ามักบักสมพี่น้องเราจัดเลยมื้อก่อนนี่ตำคาตำเมียงคากระถาดบางอย่างสิละบ้างเราก็บึ้มบัดเดียว งวดก่อนพี่พรไทยว่าท่านพี่น้องพระเจ้าบึ้มไว้โพดงวดนี้เห็นแล้วแลนเลย เห็นถือถาดขึ้นว่าแม่นแล้ว <laughs> แต่ไม่รู้ว่าตำอีหยังนะคะอันนี้ เนี่ยตำมะขามหน่อยพี่น้องใส่อีปูดองมิตรตรงงามพอดีพอดี
ตั้งเราไว้อย่าง
ปลาแดกตอนมิตรตอนพุ่นน่ะพี่น้องมึงปลาแดกตอน ปลาแดกตอนนะคะ
เข้า
ออกุลออกุล แต่คนเลี้ยงสร้างสว่าออกุลออกุล
อืม โอ้
ขอบคุณ
โอ้ว้าว โอ้นี่โนมาเล่มนี่โนมาเล่มถาด
ผู้สองคนสุดท้าย
ภายในหานาทีพี่น้องก็ถึงจ้อยเออนี่นี่ภายในสี่นาทีกว่านะคะ
แดนเซอร์เตรียมขึ้นเวทีลูกครูมาแล้ว
ภายในสี่นาทีเกี่ยงตับ
หนึ่งทุ่มนะฮะ
ทีมงานเฮาวังหันนะคะตำบักขามมะพา ฉากที่ซีเขากำลังเตยล่าอยู่ดีๆนะคะ เอาเป็นอันว่าจากนี้เพนสิลั่นเดนแดนเซอร์ก่อนพี่น้องอ่าเพลงแดนเซอร์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นคิวต่อไปก็สิเป็นหมอลำอีก
มาแดกไหม สุดยอดเลย
นี่เจ้าของผู้ตำมาแล้วพี่น้อง เจ้าของผู้ตำมาแล้ว มาเล่ม
แซ่บ
อันนี้ผู้ผู้ตำคือสิมันมาเล่มสุดท้ายเด้เนาะ สิมาเล่มสุดท้าย
กินง่ายๆกินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็มายั่วยั่วน้ำลายสองเทือแล้วพี่น้องตำงวดตำเมื่อวานเมื่อก่อนก็ไม่ได้กินตำมื้อนี้ยังไม่ได้กินอีก
คำนี้ละ บ่ได้กินดอก
นะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องเฮาคลิปหน้าเจอกันกันแล้วกันนะคะคลิปหน้าพอกันไหมเด้ออย่าลืมติดตามนะคะ
ครับ
ช่อง พร ภิรดีลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆที่ติดตามมือแรงทีมงานเฮาก็สิออกมา ช่วงนี้พักกินข้าวจะข้าวกันพี่น้องเฮา เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ